ครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับผม เอา วันนี้เรามาทำงานชั่วโมงครับ โอ้งัดโตเอ้ยฮึบ ฮึบ โตนาลางครับเออ โอ้ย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  แต่ขนาดนี้ยกไหวนะร้อยสี่สิบยกไหวนะครับ โตขนาดนี้ เซเอาดินออกครับ เออ พอแล้วลูกพี่เอายกขึ้นเลย สลัดเอาดินออกครับให้มันเบา แล้วก็ยก งัดไป ครับ อ่ะอยู่แล้ว ยกไป ฮึบ <laughs> ลูกพี่แกล้งผมแท้ <laughs> โอ้ โอ้หิ้วไปไว้ให้พร้อมเลย กลับมาแล้วครับ เดินมากรบหลุม อ่า เฮ้เอาออกให้อีก ไอ้ยะ กบกบไปเถอะให้ปวกมันกินมั่งเถอะ <laughs> อ่า เออ อ่าเดี๋ยวค่อยเอารถไถมา ไปแล้วครับ
ต้นนี่เลยจ้า ต้นนี่เลย ต้นนี่เลย ต้นไม่ไม่
เอา จะเอาไปนู่นเลยบ่ หิ้วไปเลยนะ โอ้ <laughs> อ้าวจัดไปจัดไป โอ้ย เออ โอ้แข็งโป๊กเลยครับ ปลวก หนูตกใจสะเทือนแล้วป่ะเนี้ย คือแบบไหนจะเดินขึ้นมาบนนี้วะ แปลว่าจะเดินขึ้นมาบนนี้นะ อ้าวเดินขึ้นมาบนนี้จริงๆด้วย มีหนูด้วยลูกเพ่ หาหนูด้วยเด้อหนูอยู่ อยู่อยู่ เออ อ้าวใส่รถดำแล้วครับ ไป ถอยถอยรถดำ เฮ้ยเอ้ยเอ้าเอ้าลื่นใบอ้อยอะ <laughs> โอ้โอ้ เอ้ยมีแต่ราก เอ้ยเอ้ย โอ้เจอตอครับ
ต่ออยู่ข้าง
อ๋อ เจอตอเจอตอ เออเอา ค่อยๆไป งัดแรงไม่ได้ครับเดี๋ยวปีกหัก <laughs> แต่ถ้าบุงแต่ถ้าบุงกีเดียวๆนี่
เออ เออ
งัดได้เลย
ถ้าถ้าไม่มีปีกนี่
แต่ถ้าไม่มีปีกงัดได้เลยแต่ถ้างั้นเดี๋ยวปีกหักครับ เออไป อัดไปเลยเต็มที่
บ่มีหนูบ่
มีมีหนูอยู่
หนูอยู่อ่ะ
อยู่อยู่อยู่ รอยผมมองดูเห็นรอยมันมันกัดหญ้าอยู่ กัดหญ้ากัดใบอ้อยอยู่
ปีที่แล้วตะไทยมานอนอยู่นี่นะ
อ๋อ
ครับทีมงานคน
ครับ
เมาเราแล้วก็ไม่ฟ้องหนูแล้วก็นอนอยู่กับพ่อเลย
<laughs> อ้าวไป โอ้ งัดต่อครับ ต่ออยู่บนปลวก โอ้ มีแต่ตอ <laughs> โอ้ โอ้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ก็ ทำงานชั่วโมงครับก่อนกลับบ้าน กับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี โอ้